ไม่
ปลาปิ้นเบิด
กับปานนะ
ไม่อยู่
ไม่ก็มีเก้าก็มีเหอหมูหึงเนาะ เออ
นะเมื่อวานมันนอนเนาะอยู่นอก ปักไปก็รถนะ
เป็นตะปวดแนวฉันเนี่ย
หอยหมูเอ้ย
ปิ้นเบิด
อ่า
เฮ้ยนะ
หมากก็ยองหมากมันแล้วนะ ไล่ไปก่อนก็
เอาเข้ามา
มากครับมา
เข้ามาเข้ามา ทำเลย เข้ามาทำเลย
เอาไอ้บัสนามันเหรอมื้อเนี่ย แต่เท้าสามตัว
เขาทำให้มันมีแล้ว
ใครอ่ะเนี่ยสุดอ่ะ
หาแต่บ่มี นั่นเนาะ
ว่างวัดแถวเล้าไฟไปเลยว่า
อ่า
แม่งก็เอาไปแต่กลุ่มบ้านเอามาใส่กินใส่ตา
ใส่บ้านเอา
คาดคิงกับนั่นเนี่ย ผู้ไปหาคาก็บ่ได้กินเออแบบใดวะ
พอ บ่ เอา
อันวันบวกหวังคือมีก็อยู่ฝ่ายนั้นนะ
เอาไหมเขาบอกเอาทำไม
เฮ็ดอยู่หัวแนวมันคานะวันที่เอา
บ้านเอามันบ่มี
ไปปานเฮ็ดอยู่หัวแนว
ที่ให้มันเคสบอกให้เด้อ บ่มีให้รอกันนะอ้อมพี่อ้อมแดน
ซ้อนคันเดียวเหรอ
คันเดียว
เปลี่ยนกันสดแล้วมี
ป่านั่นแน่สุดอะ
เนี่ยฟ้าเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย
หอมอย่างนั้นร่ามเขาหอก็ล่ะ
ครับ
ผักกับ ขันจางใส่ดูชุ่ม
ทำไว้ครั้งนึงเลย หน่อไม้เลยเลย
เดี๋ยวยื้อเอา
ดีละ
มีรสเหรอ
หน่อไม้เลยไม้เนาะ
ผมเขาลอกอะเนาะ
อันหอมบุกหน่อไม้เนาะ อันนู้นแทนน้ำท่านอยู่.